เราตอนนี้ในภาะวะสังคมที่เราได้เห็นคนที่ทำงานเพื่อคนอื่นนี่นะาจะให้คนเข้าใจนี่ก็ยิ่งไม่ใช่ง่ายเสียเลย,ย,ยนะเห็นนายกรัฐมนตรีที่จะทำเพื่อคนอื่น,นจะให้คเข้าใจว่าเอออันนี้มันสิ่งถูกอันนี้มันสิ่งที่ทำเพื่อเขาเนี่ยก็ยังเข้าใจไม่ได้นะเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจจริงๆเลยนะพอจะมาดูที่นายกไปที่ภาคใต้อะนะ ไปตอกตะปูบนหลังคานะข้าวภาพลงโอ,โ,โอ้โหคนพิจารณ์ทางเสียหายถ้าเป็นร้อยร้อยคนน่ะนะหาว่าไปสร้างภาพไปทำอย่างง,ง,ง,งงู้นอนะย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะสารพัดสารเพนะดูถูกดูแคลนว่าต่างๆนาะนาะอย่างคิดููคนไปช่วยคนเนถ้าไม่มีความอดทนจริงๆนี่คงไม่ไปอะแต่มาชีวิตนะต้องอดทนต่พฤติกรรมคนที่ไม่เห็นด้วยนะ พฤติกรรมคนที่แสดงความไม่เห็นด้วยคนะอะไรละ่ะจะต่อต้านย้อนแย้งนะยากจริงๆเลยขนาดนี้ทำแค่อุตุให้เขานะอุตุพีชาให้เขาแค่นี้นะนะอยากล่าวไปใหญ่ผู้ที่จะทำนำม,มาทำให้เขาดีขึ้นนี่คงจะยากคนนั้นไม่ใช่น้อยเดี๋ยวขอแทรกตรงนี้เลยนะคนเราจะสร้างภาพให้ตัวเองเนี่ยโดยการทำสิ่งที่ดีงาม เขาจะสร้างภาพเขาจะเจตนาสร้างภาพเพื่อให้คนยอมรับนับถือนี่แหละเขาจะสร้างภาพอย่างนั้นมันเลวไงมันเลวอย่างไงครับมันไม่เลวครับมันดีอ้าวแล้วทำไมไม่ให้เขาทำทำไมไปต้องไปว่าเขาสร้างภาพคนจะสร้างภาพคนจะพยายามเจตนาตั้งใจที่จะทำดีเนี่ยใครจะว่าอยากให้คนเขาเห็นว่าเราทำดี ก็ไม่เป็นไรนะี่แต่เราทำกรรมทุกกรรมลงไปในทุกวินาทีทุกกรรมที่เราทำมันเป็นสิ่งดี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 ด,ด,ดีมันควรจะอนุโมทนาให้เขาทำเขาจะสร้างภาพอยากให้คนเห็นว่าฉันทำดีออามันก็ดีแล้วอะทำไมจะต้องไปว่าเขาถ้าเขาทำไม่ดีมันก็ไม่ดีหรือยิ่งเจตนาจะสร้างภาพให้ทำเลวจะบ้าเลย เนี่ยตมาขอวิจัยวิจารในฝันคนเรามันช่างกันแนนกันแหนช่างหาเรื่องมาด่ามาว่ามาหาเรื่องจะอะไรจะด่าคนจะว่าคนจะตําหนิคนอะไรต่างๆนานาซึ่งมันจิตใจเลวทรามคนพวกเนี้ครับคือถ้าเป็นเราเรารู้สึกว่าจะไปช่วยมันทําไมวะอะไรเงี้ยคือมันเป็นพฤติกรรมที่ถ้าเขา จ้าหน้าที่เขาอ่านเขาคงอ่านะนะอ่านความคิดเห็นอะไรพวกนี้คงจะโหมัน,อนขออภัยอีกทีหนึ่งอัตมายกตัวอย่างอย่างอัตมานี่ไม่มีจิตที่จะไปสร้างภาพไม่มีจิตที่จะไปรู้สึกอะไรอันนี้อัตมาพูดความบริสุทธิ์ใจของอัตมาแต่คนเข้าใจจิตของอัตมาไม่ได้หรอกเพราะอัตมาเนี่บอกแล้วประกาศไปหมดแล้วว่าอัตมาเลยจิตที่มันชั่วยากไปหมดแล้วอัตมาประกาศจนเป็นอรหันต์เป็นโพธิสัตว์ประกาศไปหมดแล้ว อาตมาไม่มีจิตชั่วร้ายชั่วเลวอะไรเลยแม้แต่นิดน้อยนะไม่มีสาเถยยจิตไม่มีก็พูดจนจดจนหมดแล้วนะว่าอยากอวดอยากอ้างอยากโออยากดังอยากมีอันนตนี้ไม่มีจิตของเราเรารู้ว่าอาการของจิตของเราเป็นอย่างไรเราก็อ่านอาการจิตของเราให้ออกแล้วพวเรามีหรือไม่มีเราจะไปโกหกคนอื่นมันก็บาปจะไปโกหกคนอื่นทําไมเรารู้แล้วว่าเราไม่มีนะเราก็บอกความไม่มีบอกความจริง นะอาตมาบอกไปหมดแล้วเขาก็ยังกันแนะกันแหนะยังว่าอาตมาอยากดัง,งอ,อยากยังงงอยากนี่อริยสต่างนานานี่เป็นต้นซึ่อาตมาก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าคนเราทําไมมันไม่พยายามที่จะเข้าใจสิ่งที่ดีถ้าเขาปฏิเสธสิ่งที่ดีนะเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่ได้สิ่งที่ดีโดยเฉพาะคนดีจริงๆแล้วเขาก็าทำสิ่งที่ดีจริงๆแต่คนก็ ทิเส่คนที่ดีจริงๆเนี่ยคุณฉลาดนักเลยคุณเรกว่าคุณฉลาดนักเลยเนะอัตมาว่าน่นนะคนที่โง่สุดโง่นะเพราะคุณไม่รู้เลยคนดีคืออะไรครับยิ่คุณจะไปไรู้ได้ว่าจิตใจมันก็สะอาดเท่าไรเท่าไรอัตมาว่าอัตมาไม่บ้าที่ไปอวดอุตตนิวสิสธรมแล้วไม่บ้าไปอวดสิ่งที่เราไม่จริงเนี่ยว่าเราจริง อัตมาเชื่อกมเชื่อบากกรรมปเป็นอันธรรมแค่คิดมันก็ผิดผิดแล้วก็คิดผิดผิดมันก็บาแปแล้วไปพูดผิดผิดเอา้ามันก็ยิ่งบาปหนักขึ้นไปอีกแล้วรู้ทั้งรู้ว่าเราไม่ดีแล้วเราไปพูดว่าเราดีเอา้าเราผิดเรามีตัวชั่วอยู่ในจิตก็ตามแล้วเราก็บอกว่าเราดีพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าคนที่ โกหกคนที่โกหกทั้งตั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยโกหกคือรู้อยู่ว่าตัวเองพูดอะไรนี่มันไม่จริงอะ่ะมันหมดเทคของตัวเองอะคนที่โกหกทั้งตั้งแ่รู้ว่าตนโกหกคนคนนี้ทําไม่ทําทําชั่วได้ทุกอย่างไม่มีชั่วอะไรที่เขาจะทําไม่ได้เราไม่มีความชั่วใดเลยที่จะทําไม่ได้ครับคืออันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพูดเพราะว่าทำความเข้าใจกันใหม่เพราะว่า อาตมาว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยจะต้องมองมิติใหม่ว่าคนเ็ามาทําความดีเนี่ยเราควรจะเชียร์เขานะให้เขาสร้างภาพไปตลอดชีวิตของเขาเลยนะเรื่องของเขาเพราะว่าเขาทําดีใช่ไหมนะก็เขาก็เหนื่อยอ่ะคนไปทําดีก็เหนื่อยเนะไม่ได้อะไรก็เหนื่อยจะได้สรรเสริญก็ได้ไปอขออีกที <laughs> นี่พระธรราปิบกท่านตรัสในข้อที่แปดสิบพระธปิบดกเล่มสามสิบหก คงไม่ใช่ข้อ80ใหญ่หรอกคงพอก80ย่อยใช่นี่มันสามร้อยสี่ร้อยข้อสี่ร้อยไแล้วแปสบย่อยในข้ออะไรไม่รู้ตรงต้นท่านตรัสว่าผู้ที่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ไม่ควรรังเกียจหนึ่งผู้ที่ไม่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจหนึ่งอาสะวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคล บุคคลที่ร,รังเกียจรังเกียจผู้ที่รังเกียจสิ่งที่ไม่รังเกียจไม่ควรรังเกียจผู้ที่ไม่ประพฤติรังรเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจเนี่ยคุณก็ไม่ประพฤติรังเกียจส่วนสิ่งที่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ไม่ควรรังเกียจอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแกบ่บุคคล สองจำพวกนี้ที่เห็นอย่างเงี้ยอาสวะทั้งหลายย่อมไม่ย่อมเจริญแก่บุคคลสองจำพวกเหล่านี้คืออีกอาสวะทั้งหลายย่อมไม่เจริญอาสวะทั้งหลายย่อมไม่เจริญอาสวะไม่เจริญนะแก่บุคคลสองจำพวกเหล่าไหนผู้ที่ไม่ประพฤติรังเกียจไม่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ไม่ควรรังเกียจ อตาอตมาว่าอาตมาเป็นคนที่ไม่ควรรังเกียจแต่คนที่ประพฤติรังเกียจอัตามาเนี่ยคนนี้อาสวะเจริญยิ่งผู้ที่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจนะผู้ที่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจอาสวะทั้งหลายย่อมไม่เจริญแก่บุคคล พูดที่ประพฤติรังเกยียจสิ่งที่ควรรังเกยียจ <Yeah. S 1> ก็สิ่งที่ควรสิ่งที่ควรรังเกยียจแล้วก็สิเราที่ประพฤติรังเกยียจสิ่งที่ควรรังเกยียจเนี่ยอาสวะเขาก็ไม่เกิดนะใช่ไหมกิเลสอาสวะอะไรเขาก็ไม่เกิดเพราะวา่าเ็าถูกต้องอะ่ะก็ทําถูกต้อง,องแล้วรังเกียจคนที่ควรรังเกียจอ่ะรับังเกียจสิ่งที่ควรรังเกยียจรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจก็ถูกแล้วก็ถูกแล้วครับอ ไม่เจริญเพราะว่าเขาไม่มีเกครื่องแต่ิญ